สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ สามสิบ นะคะ สามสิบ แล้วนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ สายด่วนนะคะ ศูนย์แปดสามสี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม นะคะ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นวันนี้องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน เริ่มจากนะคะ เนื้อดินค่ะ ใส่กรอบพลาสติกมาแบบนี้ เอ๊ะ เรียก อ่า ใส่ ใส่กรอบแบบนี้นะคะ นี่นะ กรอบลงยาแบบนี้นะคะ หลวงพ่อโตค่ะ ลงยาแบบนี้นะ มาพร้อมกรอบแบบนี้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระผงสุพรรณค่ะ ใส่ ใส่กรอบสีทองทองมาแบบนี้นะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ พระผงสุพรรณสวยๆนะคะ ติดลายนิ้วมือเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบองค์ใหญ่ๆนะคะ สีออกชมพูชมพูหรือแดงๆนี่แหละนะคะ มีคราบนะ คราบเต็มไปหมดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ สามร้อย บาทนะคะ ของหลวงพ่อกวยนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปเป็นชินราชนะคะ ชินราชรูปหล่อชินราชแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ไม่มีโค้ดนะคะ ไม่มีโค้ด สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ ไม่มี อ่า ไม่มีเสียงกิ่งนะ มีช่อนะคะ ช่อสองช่อแบบนี้นะคะ ถือดอกบัวแบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อกะลาค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวยๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนแบบนี้นะคะ ด้านหลังไม่มีตะกรุดนะคะ ด้านหลังไม่มีตะกรุดแบบนี้เลย สีแบบ เขาเรียกอะไรอะ สีแบบนี้เลยนะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปิดทองทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระซุ้มกอองค์กลมๆแบบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินองค์กลมๆนะคะ เล็กๆนะ แบบนี้เลย นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ วัดสะพานสูงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะย่นๆแบบนี้นะ สวยๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นตะกรุดค่ะ อันนี้ตะกรุดหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ นี่นะเก่าๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่นะสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็น ยี่สิบห้าศตวรรษค่ะเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษกระไหล่ทองเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่ออะไรไม่ทราบแบบนี้นะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เก่าๆ ดำๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อสบู่ว่านอะไรสักอย่างนี่แหละนะจำไม่ได้ <laughs> นะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ แบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆคะนี่นะ แบบเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์สีแดงๆชมพูชมพูแบบนี้เลยนะสามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็น พระพิฆเนศนะคะ ปิดตาแบบนี้นะคะ มีเสียนแหลมแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อเนื้อสำริดนะคะ เนื้อสำริด เป็นเนื้อโลหะนะคะ เนื้อสำริดสวยๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเขี้ยวแกะพระปิดตาค่ะ เขี้ยวแกะพระปิดตาไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยนะคะ แบบนี้นะสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ ได้พระสมเด็จมาสามองค์นะคะสามองค์แบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จมาสามองค์นะคะ นี่นะ เริ่มจากสมเด็จรายการที่หนึ่งนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะสามร้อยบาท สมเด็จรายการที่สองค่ะ เก่าๆคราบเก่าๆมีราทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้นะ สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะสามร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สามนะคะ เป็นแบบนี้เลย เขาไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆเลยค่ะ แบบนี้นะสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ มีหลายองค์เหลือเกินนะ เป็นพระเนื้อเนื้อดินนะคะ เนื้อดินหรือเนื้อผงไม่แน่ใจ นะคะ เป็นแบบนี้องค์ดำๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อโลหะแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยคราบเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะสามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินแบบนี้นะ นี่ค่ะ หลวงพ่อเงินแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพแบบนี้เลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวด ไม่ทราบปีนะคะไม่ทราบปีแบบนี้นะคะเก่าๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อค่ะแบบนี้เลยนะคะเหรียญหล่อ เก่าๆเลยนะคะสวยๆนะ สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะเหรียญหลวงพ่อไปเก่าๆเลยนะคะองค์นี้ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อสำริดนะเป็นแบบนี้เลยนะคะตามภาพแบบนี้เลยได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ปิดทองแบบนี้นะคะปิดทองแบบนี้เก่าๆเลยนะคะเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนี่ค่ะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาแบบนี้นะคะไม่ทราบไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะแบบนี้เลยนะคะนี่นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระซุ้มกอค่ะเก่าๆแห้งๆนะคะพระเนื้อดินเก่าๆแห้งๆมันๆเลยนะคะสวยๆเลยนะองค์นี้สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะองค์เล็กๆลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆเลยค่ะองค์นี้นะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระคงค่ะ พระคงเนื้อดินสีดำๆนะคะแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะไม่มีห่วงนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมไม่มีห่วงเก่าๆเลยค่ะองค์นี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นสมเด็จพระปิลันค่ะ ราดำสวยๆเลยนะคะองค์นี้นะ นี่ค่ะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อไปนะคะเป็นพระเนื้อผง พระเนื้อผงลงรักนะคะหลวงพ่อไปเป็นพระเนื้อผงลงรักนะคะแบบนี้เลย นะคะ สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทรายการต่อไปนะคะอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะ กลมๆนะมีห่วงแบบนี้เลยนะคะลงรักเก่าๆย่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ได้มาสององค์นะ นี่ค่ะ หลวงปู่ทวดรายการที่หนึ่งค่ะ องค์ด่างๆดำๆแบบนี้นะ ด่างๆเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่หนึ่ง นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท ต่อไปหลวงปู่ทวดรายการที่สองนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่สอง องค์ดำๆเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สภาพใช้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระนางพญาค่ะ ใส่กรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เซตต่อไปของดีของเด็ดแล้วนะคะ เซตนี้นะคะ มีอันเดียวนะ มีอันเดียวมีเซตเดียววันนี้ องค์ละ องค์ละแปดร้อยบาทนะคะ องค์ละแปดร้อยบาท เริ่มจากนะคะ เหรียญ เหรียญแปะลงสีนะคะ เหรียญสีทองทองแปะลงสีนะคะ แปะลงสีเหรียญสีทองทองนะคะ ลงยาสีเหลืองเก่าๆเลย สีสวยเลยนะคะ สีเหรียญสีทองทองนะ นี่ค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวองค์สีทองทองแบบนี้เลยนะคะ ห่วงสวยๆแบบนี้นะ ด้านหลังมีการจานยันนะคะ สวยๆเลย นี่นะคะ แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญอะไรเนื้ออะไรนะ ลงยาสามสีสีเหลืองสีเขียวสีแดงนะคะ เก่าๆเลยองค์นี้นะคะ นี่นะ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระไพลีพินาศนะคะ กระไหล่ทองเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะ กระไหล่ทองเดิมๆสวยๆเลยนะคะ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แปดร้อยบาท จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี แอท สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าสาม นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาจะได้ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวัน ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ